ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมา ขุดกล้วยเสือพรานหน่อนี้นะครับเอาไว้ตั้งแม่เพราะขนาดมันใหญ่มาก สูงมากแล้วนะครับ แล้วก็ มีหน่อติดด้วย นะครับหน่อติดแม่มาแล้วนะครับ เราจะขุด หน่อติดแม่ มาดูนะครับมาซูมมาดู นี่นะครับหน่อติดแม่ นะครับ วิธีการปลูกของผมนะครับก็คือการปลูกโดยใช้ต้นแม่เนี่ยนะครับ ถอดกระถางแล้ววางกับพื้นแล้วเอาดินถมข้างๆแล้วก็เอา ขอบอื่นๆนะครับเวลาเรา ขุดมันก็จะขุดง่ายนะครับเวลาเราขุดเราก็แค่ แงะออกนะครับ การขุดของผมนะครับวิธีการขุดก็คือ ต้องดู โคนเหง้าให้เจอก่อนนะครับว่ามันอยู่ ตรงไหน เราจะเห็นว่าโคนเหง้าเนี่ยมันอยู่แค่นี้ โอ้ยมีหน่อติดมันด้วยนะครับ มีโคนเหง้าอยู่ตรงไหน ขุดให้มัน เวลาเรางัด มาทางเนี้ยมันจะได้ ไม่มีอะไรดันนะครับหน่อมันจะได้ออกมาได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ อันดับสองก็คือมาดูด้านบน นะครับว่า ขอบเขตเหง้ามันอยู่สูงแค่ไหนเราจะได้เอาเสียมเนี่ยแซะลงไปได้สะดวกสะดวกนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะลองแซะนะครับ ฝั่งโน้นมีตาหน่อ ฝั่งนี้ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นผมจะแซะจากฝั่งนี้ไป วางเสียมให้ตรง รอยต่อระหว่าง เหง้ากับเหง้าลูกกับเหง้าแม่นะครับ แซะลงไป นะครับ ที่บอกนะครับ ถ้าเกิดตรงนี้มันไม่มีอะไรดัน เราแซะตรงนี้แล้ว เราก็ งัดออกง่ายๆเลยเห็นไหมครับอ่า ทีนี้ วิธีการขุดของผม เวลาผมขุดเสร็จผมจะพยายามดึงรากออกมาด้วย นะครับ ผมจะดึงรากออกมาให้เยอะที่สุด นะครับ ดึงรากและดินออกมาเยอะที่สุด นะครับประมาณนี้ อ่าเห็นไหม เพราะรากกับดินตรงนี้เนี่ย มันจะ เป็นอะไรที่เรียกว่า มันสามารถไปต่อได้เลยนะครับไม่ต้องมานั่งชะงักรอรากใหม่ บางคนขุดเสร็จล้างให้สะอาด แช่โน่นแช่นี่นะครับไม่ต้องเพราะว่า มันเป็นสารเคมีบางอย่างเราแช่ไว้นานๆแล้วส่งลูกค้าเนี่ยมีปัญหาปัญหาได้นะครับไม่ต้องแช่ อีกอย่าง กล้วยเสือพรานนะครับเป็นกล้วยที่ปลูกง่าย นะครับแล้วก็มีความอึด ในตัวมันค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้น เวลาปลูกเนี่ยผมจะปลูกลงดินในกระถางเลยนะครับ จริงๆหน่อนี้เอาไปลงดินเลยก็ได้นะครับอ่าแต่ผมจะลองปลูก แนะนำวิธีในการปลูกในกระถางให้ดูนะครับ โอเคครับ สำหรับวัสดุปลูกนะครับ ผมก็จะใช้ ดินก้ามปูนะครับ ดินก้ามปูหมัก ดินถุงทั่วไปนะครับ แล้วก็ กาบมะพร้าวสับนะครับ ผมไม่ได้แช่นะครับ แต่ถ้าแช่ก็จะดี แกลบดิบเก่า ผมไปเอามาผมก็ เจาะถุงแล้วก็ตากแดดตากลมตากฝนเอาไว้นะครับ บางคนก็ลดยูเรีย แล้วก็ ปล่อยให้มันเจอแดดเจอฝนนะครับ สัดส่วนก็คือ ดินสองส่วน กาบมะพร้าวสับหนึ่งส่วน แกลบ อีกหนึ่งส่วนนะครับ เมื่อเทียบวัสดุ ธรรมชาติก็จะเป็น กับดินเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ รวมกันก็จะกลายเป็น ดินครึ่งหนึ่งแกลบกับกาบมะพร้าวสับก็ครึ่งหนึ่งนะครับ ผมจะไม่ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ผมจะไม่ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับ เพราะ การใส่ปุ๋ยตั้งแต่มันยังไม่มีรากมันจะทำให้ ต้น มีความเสี่ยงนะครับในการรากเน่าได้ ถ้ารากมันยังอ่อนหาอาหารไม่ได้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เมื่อได้กล้วยมาแล้วนะอย่างที่ผมบอก ผมจะไม่ล้างดิน ผมจะไม่ล้าง อะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็รากผมจะเอามาเยอะที่สุดนะครับ สังเกตดูรากพวกนี้ นะครับ มันไปต่อได้เลยนะครับ เวลาผมใส่ลงไปในกระถางนะครับ วิธีการปลูกลงในกระถางของผมนะครับ ผมก็ใช้กระถางที่มันพอเหมาะนะครับ ขนาดจะต้อง เพียงขนาดใหญ่เพียงพอ นะครับ แล้วก็ มันสามารถที่จะรองรับ ขนาดหน่อได้นะครับ ลองพื้นมันไปก่อนนะครับ แล้วก็ เอารากจัดรากลง จัดรากลงนะครับ ผมยังยกอยู่นะครับ ยกอยู่นะ ไม่ปล่อยลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ดิน โรยนะครับ โรย อ่า ก็เขย่า เขย่าเพื่อให้ดินเนี่ย มันไปโอบ เง่าด้านล่างนะครับ มันจะได้ประคอง น้ำหนักของหน่อได้นะครับ อ่า แล้วก็เพิ่มลงไป แล้วก็ใช้วิธีการกดข้างๆกดข้างๆนะครับกดขอบๆนะครับ การกดขอบๆเนี่ยมันจะทำให้ราก ที่ปลายรากที่มันอยู่แถวๆนี้ขยับลงนะครับ แต่เราจะไม่กดตรงกลางนะครับเราจะไม่กดรอบเง่าตรงนี้เพราะ รากมันอยู่ตรงนี้ถ้าเรากดลงไปแรงๆเนี่ยรากมันอาจจะโดนดันลงไปขาดก็ได้นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นขั้นตอนการ ลงกระถางนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการรดน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็ทำการรดน้ำนะครับ น้ำที่ใช้เนี่ยถ้าเป็นน้ำคลองหรือน้ำสะอาดที่เป็นน้ำฝนได้จะดีนะครับเพราะว่าการใช้น้ำประปารดเนี่ยมันมีพวก เขาเรียกว่า มันมีความเป็น คลอรีนอยู่พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้เป็นน้ำคลองที่สะอาดนะครับหรือน้ำบ่อที่สะอาดนะครับน้ำบ่อบ้านเราก็ได้นะหรือน้ำตรงไหนก็ได้ที่ ถูกพักทิ้งไว้นานๆแล้วนะครับหลายๆวันแล้ว นะครับ บางที่ก็น้ำฝนดีที่สุดนะครับเพราะมันสะอาด แต่ไม่มีก็น้ำประปาทิ้งไว้นะถ้าเป็นไปได้ก็เปิดน้ำประปาทิ้งไว้ในในถังสักถังหนึ่ง ไว้ใช้สำหรับรดน้ำ อนุบาลต้นไม้นะครับเพราะว่าการอนุบาลต้นไม้เนี่ยถ้าเกิดเราใช้น้ำธรรมดาที่มันไม่มีคลอรีนเนี่ย มันไม่มีความเป็น สารเคมีเนี่ยผมว่าน่าจะดีกว่าและเท่าที่ลองมาก็ดูดีกว่าด้วยครับ รดน้ำให้น้ำทะลุกระถาง นะครับให้ชุ่มเลยนะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปผมที่จะใช้เสมอๆก็คือการใช้ น้ำยากันรานะครับ น้ำยากันราก็คือ น้ำยา ผง เมทาแล็กซิลนะครับที่เป็นตัวยาเมทาแล็กซิลนะครับที่เขาใช้คลุก มาเมล็ดพันธุ์พืชนะครับก่อนปลูกนะครับผมก็มาผสมน้ำ ให้จางๆนะครับ แล้วก็ลดลงไปอีกรอบหนึ่ง น้ำยากันเชื้อราเนี่ย ใช้เพื่อยับยั้ง การเจริญเติบโตของเชื้อราในดินนะครับแล้วก็กำจัดเชื้อราในดินบ้างบางส่วนเพื่อลดความเสี่ยง ของการเกิดเชื้อราระหว่างเหง้าของเราที่มันยังไม่แข็งแรง นะครับหรือถ้าเหง้าเรามีเชื้อราอยู่บางส่วนมันก็จะทำให้ ชะงักหรือลดการเจริญเติบโตของมันได้ลดโอกาสในการเน่าหรือการทำลายจากเชื้อรานะครับ อันนี้คือ วิธีการของผมนะครับใครจะใช้ชีวพันธุ์ก็ได้นะครับแต่ชีวพันธุ์นี่ก็จะช้าหน่อยต้องมาหมักทิ้งไว้ก่อน นะครับหมักดินหมักอะไรทิ้งไว้ก่อนนะนั่นก็ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับกล้วยเสือพรานแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเอาไปพักไว้ในร่มนะครับ วิธีการของผมนะครับก็คือหนึ่ง เจ็ดวันแรกอยู่ในร่มนะครับรดน้ำสองสามวันครั้ง เจ็ดวันต่อไปนะครับเอาออก ให้มันเจอแดดช่วงเช้าคืออยู่ในร่มลำไรสักช่วงหนึ่งให้มันรู้จักแดดนะครับ ถ้าสองสัปดาห์แล้วใบยังตั้งยังดีอยู่นะครับยังนิ่งๆอยู่ก็แสดงว่าโอกาส ที่รากมันกำลังพัฒนาเนี่ย ก็กำลังมีโอกาสพัฒนาอยู่นะครับ สัปดาห์ที่สาม ถ้าต้นมันยังดีๆอยู่ก็เริ่มมาออก แดดลำไรแดดลำไรในที่นี้คือไว้ตามร่มไม้ที่มีแดดส่อง ทะลุลงมาได้บ้างนะครับแล้วก็เจอแดดทั้งวันแต่เป็นแดดลำไรที่ส่องผ่านทะลุต้นไม้มานะครับ สัปดาห์ที่สี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตลอดเวลาหนึ่งเดือนก็คือรดน้ำ สองสาม วันครั้งนะครับถ้าฝนตกหรือถ้าอะไรยังไงก็พยายามอย่าให้โดนฝนแล้วกันนะเราควบคุมความชื้นไม่ได้ หลังจากนั้นสัปดาห์ที่ห้าสัปดาห์ที่หกนะครับก็ลองเอาปรับสภาพเจอแดด ช่วงเช้าๆช่วงเที่ยง แล้วลองดูนะครับว่าเป็นยังไงหลังจากนั้นก็ ถ้าต้นมันแข็งแรงยกต้นแล้วกระถางมันลอยก็สามารถเอาไป ลงดินได้โอเคครับ ก็จบด้วยประการฉะนี้ขอบคุณครับ